อันนี้ก็จะเป็นถังบลาดนะฮะถังบลาดเรือ บลาดหรือน้ำถ่วงเรือถังนี้ส่วนของตัวนี้ ขึ้นไปข้างบนที่เป็นรูปไม้มีไม้ เจ้าตัวนี้ จะเป็น ถังหรือระวางสินค้าเจ้าตัวนี้เป็นของ เรือบรรทุกอาหารทะเลแช่แข็ง หรือเรือป่านะครับเรือรีเฟอร์ นี่ก็ผ่าเรือ เปลี่ยนแผ่นเหล็กนะฮะที่ชำรุดเสียหาย ที่ผุกร่อน ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นถังทางลงนะฮะถังทางลง ถังน้ำมัน เห็นท่อนั้นเอ่ยเขาเรียกท่อ boiler นะครับหรือท่อฮีเตอร์นะสำหรับอุ่นน้ำมันเจ้าตัวนี้ถังน้ำมัน เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะประเภทน้ำมันเตานะฮะ สองถังเลยซ้ายขวา เดี๋ยวดูครับช่างเชื่อมเขากำลัง ตัดเหล็กอยู่ เขาเรียกว่าผ่าตัวเรือ ส่วนของขอบเจ้าตัวนี้เป็นถังบลาดนะหรือถังถ่วงเรือนั่นเอง เครื่องเชื่อม ส่วนของเป็นข้องอเห็นข้องอนั้นไหมเอ่ยนั่นข้องอนะครับนั่นข้องออันนี้ท่อน้ำเนาะไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือถังบลาดนะถังบลาดส่วนนี้ ส่วนใต้ถังบลาดนะเห็นไหมเอ่ยเหล็กเฉียงเฉียงนะเฉียงเฉียงตัวนั้นเป็นแผ่นพื้นนะครับ ระหว่างกั้นระหว่างถังบลาดนะถังบลาดอยู่ข้างบนแล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นถังน้ำมันนะอยู่ข้างล่างเห็นไหมคราบดำๆนะคราบดำๆติดอยู่เป็นถังน้ำมันนะถังน้ำมันเตาหรือน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ในเรือนั่นเอง เจ้าตัวนี้แบ่งเป็นสองส่วนเนาะสองส่วน ถังบลาดแค่อยู่แค่ตรงนี้เอง ประมาณนี้ <laughs> เรือลำนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะราวๆ 6-7 พันตันนะฮะถ้าบรรทุกอาหารทะเลแช่แข็งเนาะถึงว่าเรือเขาจะมีขนาดใหญ่ แต่ว่าถ้าทำสร้างนะฮะสร้างมาสำหรับบรรทุกอาหารทะเลแช่แข็งเนี่ย จะบรรทุกนะฮะโดยน้ำหนักเนี่ยได้น้อยนะฮะเพราะว่าเขาต้องมีส่วนที่เรียกว่า ฉนวนกันความร้อนเนาะประมาณนี้เนี่ย ฉนวนของเขา นะเขาจะสูญเสียพื้นที่นะครับสำหรับการทำฉนวน กันความเย็นเนาะกันความเย็นทำความร้อนไปค่อนข้างเยอะ น้ำหนักบรรทุกสินค้าเขาก็เลยน้อยนะครับน้อยประมาณนั้น แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเขาเรียกว่าระวางขับน้ำเขาเรียกว่าระวางขับน้ำก็เยอะพอสมควรเรือลำนี้ก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับเกือบหมื่นระวางขับน้ำเกือบหมื่นตันเลยทีเดียว แต่ว่าบรรทุกปลาเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ห้าเนาะ 4-5,000 ตันประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็เรือใหญ่ครับแทบ จะเต็มอู่เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูข้างล่างแล้วกัน ว่ามันใหญ่โตโหฬารขนาดไหน ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ FC ทุกท่านเนาะท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาชมภายนอกตัวเรือนะเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่แล้วกัน เมื่อกี้ก็เข้าไปชมแล้วเนาะหน้างานนะฮะเขาผ่ารูไว้รูแค่นี้เอง <laughs> แต่ก็มีหลายรูนะครับหลายรู เพราะว่าเป็น ส่วนในของถังบาลาดเนาะถังบาลาดมันก็เป็นน้ำทะเลนะครับมันก็มีสภาวะการกัดกร่อนนะทำให้เรือทะลุได้เนาะ เขาก็ทำการซ่อมแหละเนาะใต้ข้างๆถังบาลาดก็จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับประเภท FO FO ก็คือน้ำมันเตา ดูข้างๆนะฮะ มีอยู่อย่างหนึ่งเนาะ ทำไมต้องใช้ไม้นะครับในการทำหมอนรองเรือแน่เป็นไงเพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ วัสดุนะครับมากมายเนาะพวกคอนกรีตพวกแท่งเหล็กนะ ก็สามารถทำหมอนรองเรือได้ประมาณนั้น แล้วปัจจุบันนี้ทำไมนะครับยังคงใช้หมอนรองเรืออยู่เนาะเนี่ย เรือลำหนึ่งนะครับน้ำหนักโดยรวมของเขานะครับไม่ใช่เบาๆเนาะไม่ใช่เบาๆ ก็หลายหมื่นตันนะครับหลายหมื่นตันทีนี้เนี่ย ไม้นะครับเขามีคุณสมบัติพิเศษนะในการยุบตัว ในการยุบตัวนะถ้าเราใช้แท่งคอนกรีตเนี่ย แท่งคอนกรีตเขาจะไม่มีการยุบตัวนะครับไม่มีการยุบตัวเนาะเมื่อแรงกดต่อพื้นที่นะครับไม่สม่ำเสมอกันเนาะ มันจะทำให้ตัวเรือนะครับตัวเรือเกิดการบิดนะบิดเบี้ยวเนาะเอียงซ้ายเอียงขวาประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเป็นไม้นะไม้ก็จะมีการยุบตัวเห็นไหมเอ่ย ดูนะดูเขาจะมีการยุบตัวเนาะ โดยประมาณนั้นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วการวัดเนี่ยบางครั้งพื้นอู่นะครับพื้นอู่เนี่ยผ่านการใช้งานมีแรงกดแรงกระทำเนาะ ทั้งจากตัวเรือทั้งจากแรงดันน้ำเนาะที่อยู่ข้างล่างนะครับ ที่จะทำให้ตัวอู่ลอยเองนะครับ มันก็มีทำให้พื้นที่นะครับในอู่เนี่ยมันเกิดการเอียงหรือการเทเนาะ เทซ้ายเทขวาเนาะเอียงประมาณว่าหัวกระดกท้ายกระดกประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ฝั่งนู้นทำไมมีน้ำขังใช่ไหมฝั่งนี้ทำไมไม่มีน้ำขังมันก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพื้นเรือเนาะเขาก็จะทำการหนุนนะครับ ให้มันก็ให้ได้นะครับ ลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงที่สุดเนาะใกล้เคียงระดับที่สุดตัวไหนมันสูงเนาะมันก็จะรับน้ำหนักมากนะครับ มันก็จะไม้เนี่ยเขาจะยุบตัวนะครับไม้เขาจะยุบตัว ส่วนที่อะไรหน้าสัมผัสไม่เต็มที่เนาะเขาก็จะช่วยๆกันพยุงประมาณนั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ข้อดีของไม้นะครับ เขามีการยุบตัวเนาะมีการยุบตัว เวลาการตั้งหมอนรองเรือนะครับ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะ ทางด้านเรือพอสมควรนะเขาเรียกว่าช่างไม้นะครับ ไม้หมอนก็ต้องเป็นช่างเฉพาะทางแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ วิศวกรด้วย วิศวกรก็ต้องดูท้องเรือนะครับ ดูท้องเรือดูระยะเฟรมเขาเรียกเฟรมเนาะโครงสร้างเรือนะครับ ว่าต้องใช้ไม้หมอนเท่าไหร่ ซ้ายขวาเท่าไหร่ ตรงกลางเท่าไหร่ เพื่อรับน้ำหนักนะครับ ให้สมบูรณ์แบบที่สุดเนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ประสบการณ์การคำนวณ แบบแปลนต่างๆนะครับ เป็นเรื่องสิ่งสำคัญเนาะสิ่งสำคัญ อย่างเจ้าตัวนี้ก็มีแนวโค้งนะแนวโค้ง รับกันไป นี่ไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ทำสีเสร็จแล้วนะ เขาเอางานหลักๆก่อนเนาะแต่การซ่อมตัวเรือยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จก็ยังมีงานผ่าข้างๆเนาะเขาเรียกว่าผ่าตัดท้องเรืออยู่ ก็ไม่เป็นไรเอางานหลักๆ งานใหญ่ ๆ ไปก่อนประมาณนั้น มี FC ถามมาเกี่ยวกับใบจักรนะครับ นานมาแล้วล่ะ แต่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์สักทีเลย ใบจักรเนาะ แบบไหน <laughs> มันดีกว่ากันเนาะมี2ใบ3ใบ4ใบ5ใบนะครับ ใบจักรนะครับ รูปแบบของใบจักรเนี่ย มันก็ไม่มีลักษณะตายตัวนะครับ เขาจะขึ้นอยู่กับรูปแบบของเรือนะครับ มันมีการคำนวณ รูปแบบของเรือนะครับ ขนาดของเรือ น้ำหนักบรรทุกของเรือ ลักษณะของการใช้งานของเรือนะครับ เครื่องยนต์นะแล้วก็เกียร์นะมีเกียร์ด้วยหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ความเร็วรอบเนาะของเครื่องยนต์นะความเร็วรอบอัตราทดของเกียร์นะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่นะผู้ต่อเรือนะต้องการประมาณนั้น <laughs> เอาข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ หลาย ๆ ส่วนมาคำนวณมาประมวลผล มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของใบจักรนะครับ องศาใบจักรขนาดปีกขนาดดุมนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าการคำนวณทางวิศวกรรมชั้นสูง อย่างผมเนี่ย สร้างมั่งจบแค่ปวสนี่ก็คำนวณบ่เป็นดอก <laughs> ขนาดคำนวณอะไร torque เข้า torque ออกเกียร์หมุนทดเฟืองท้ายผมยังทำไม่เป็นเลย ปริมาตรลูกสูบผมก็คำนวณไม่เป็นเนาะลืมนะลืมคืนอาจารย์เบิดแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะประมาณนั้นอ่ะมาเบิงใบจักรเรือลำนี้ เป็นแบบขับตรงไม่มีเกียร์เด้อน่าจะเนาะ น่าจะเพราะว่าผมไม่มีหน้าที่รับผิดชอบเนาะเป็นเรือต่างชาติด้วย จะขึ้นไปเบิ่งมันก็บ่แมนแนวนะครับบ่แมนแนว อันนี้ก็ใบกี่ใบเนี่ยสี่ใบเนาะใหญ่นะครับใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง3เมตร50นะฮะโดยประมาณ ปูนนะ3เมตรหอดวะเนาะอันนี้2เมตร1เมตร1เมตร2เมตร3เมตรนะครับ3เมตร4เมตร4เมตร ก็เกือบ4เมตร50นะฮะโอ้ อ่ะเปรียบเทียบสเกลวัดแล้วกันนี่สเกลวัด ของเขา ระหว่างใบจักรกับท้องเรือนะครับใบจักรเขาจะสูงกว่าท้องเรือประมาณ50เซนเนาะสูงกว่าท้องเรือ50เซนท้องเรือก็จะนับตัวนี้นี่เป็น2เมตรแล้วนะ <laughs> คำนวณเบิ้งคำนวณเบิ้งนะฮะ2เมตร3เมตร4เมตร5เมตร5เมตรก็อยู่ปิ่มปิ่มนะปิ่มปิ่มก็ประมาณ4เมตร50เนาะกว้าง ความเส้นผ่าศูนย์กลางของเขา เจ้าตัวนี้ เป็นทองเหลืองนะครับ โลหะผสมที่เห็นสีขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ QC นะครับ QC เขามาตรวจเช็คนะฮะในเรื่องของ รอยร้าวนะครับรอยร้าวเนาะเมื่อมีการใช้งานการสั่นสะเทือน มีแรงเฉือนแรงตัดอะไรประมาณนี้นะครับ มีแรงกดทับมีแรงต้านเนาะของกระแสน้ำนะครับ มันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนการกระพืออะไรทำนองนั้น ก็ ต้องมีการตรวจวัดรอยแตกร้าวนะรอยแตกร้าวบางทีมันไปฟันของแข็งมา แต่มันก็ไม่มีรอยนะบางครั้งก็ไม่เกิดรอย บางครั้งก็เกิดรอยเนาะ ก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะเขาก็ต้องตรวจเช็คแหละเวลาเรือขึ้นอู่เนาะแต่เจ้าตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่ เขาเรียกว่าอะไรตรวจเช็ครอยร้าวเฉยๆ <laughs> แล้วก็ตรวจวัดความหนาของเขาเรียกว่าบูชเนาะบูชเพลาใบจักรก็อยู่ในนี้เขาก็จะใช้ feeler gauge เนาะแหย่แหย่เข้าไป แหย่แหย่แหย่เข้าไป <laughs> แล้วก็ออกเป็นตัวเลขมา ตัวนู้นก็เขาปิดเป็นที่เรียบร้อยละ เห็นอะไรไหมเอ่ย ข้อสังเกตทำไมมันไม่มีแร่กันกร่อน ปกติเรือเนี่ยเขาจะมีแร่กันกร่อนเพียบเลยนะ เรียงตั้งแต่ท้ายเรือหางเสือนะครับ หางเสือมานี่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  เขามีนะครับเขาก็มีเนาะ ส่วนตัวแยกของเขาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เขาจะมีตุ่มๆอยู่ อันนี้ของหางเสือโดยเฉพาะเขาก็จะมีเนาะอันนี้มีแน่นอน แต่ตัวเรือไม่มีนะครับไม่มี เห็นไหมไม่มีเนาะปกติเรือเนี่ยเขาจะมี ที่สำหรับติดตั้งแร่กันกร่อนอยู่ แต่เจ้าตัวนี้ไม่มีนะครับ ทำไมถึงไม่มีนี่เลยนะครับนี่เลย ที่เขาเอาเทปปิดไว้นะเวลาทำสี เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าแร่กันกร่อนแบบไฟฟ้าเนาะนี่ เขาใช้แบบไฟฟ้านะ แร่กันกร่อนปกติเนาะปกติที่เราใช้ตามเรือทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะติดตั้งเฉยๆนะครับติดตั้งเฉยๆ แล้วก็ให้ กระแสน้ำนะครับกระแสน้ำทะเลเนี่ยมาทำการกัดกร่อนแล้วจะเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าสถิตขึ้นภายในตัวของเขาเองแล้วก็แร่กันกร่อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าสายดินหรือสายกราวของตัวเรือด้วยประมาณนั้นแหละแต่เจ้าตัวนี้ใช้ระบบไฟฟ้าเด้อเนี่ยทันสมัยทันสมัยครับใช้ระบบไฟฟ้า เขาจะปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้านะครับห่อหุ้มตัวเรือนะเขาเรียกว่าแกมลบแกมบวกอะไรประมาณนั้นแหละช่วยในการปกป้องตัวเรือนะเจ้าตัวนี้ เอามาฝากกัน เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นโอ้ยน้ำ <laughs> อะไรเนี่ยย้อยลงมาโดนอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นเป็นกาบซ้ายนะว่าเขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็เอ็กซเรย์น่าจะเอ็กซเรย์เสร็จไปแล้วล่ะเจ้าตัวนี้ รอยแผลหนึ่งแผล แล้วก็ย้ายมากาบซ้ายของตัวเรือ พูนนะตัวเรือ <laughs> เกือบนะครับเกือบแบบเกือบเต็มอู่เลยนะโอ้น ใหญ่ๆครับแล้ว แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่เนาะเพราะเคยมีใหญ่กว่านี้ก็มีนะประเภทแบบว่าล้นอู่เลยหัวอู่ท้ายอู่ล้นก็มีนะครับล้นก็มีเจ้าตัวนี้ก็แน่ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วซ่อมเสร็จเนาะ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เอ็กซเรย์ผ่านนะผ่าน พูน ไกลๆ อันนี้ก็จะเป็นท่อเนาะไม่ใช่เป็นท่อก็เรียกว่าซุ้มแล้วกันพูดง่ายๆซุ้มหรือโครง หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่สะดวกแหละ สำหรับดูดน้ำทะเลนะไปใช้งานโอ้ส่องไปเห็นข้างในเลยเห็นบ่ <laughs> ผมว่าผมส่องเห็นนะเนี่ย <laughs> แสดงว่าช่างเขาเอาวาล์วออกนะฮะวาล์วออกเอาน้ำทะเลนะครับไปใช้งานในเรือเกี่ยวกับงานหล่อเย็นบ้างทำน้ำกลั่นบ้างอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ปีกกันโคลง ปีกกันโคลงเนาะ มันไม่ได้กันโคลงหรอกชื่อจริงๆมันก็คือปีกกันโคลงแต่หน้าที่ของมันก็ไม่ได้กันโคลง <laughs> เขาเรียกว่ารถการโคลงตัวของเรือ เนาะประมาณนี้ <laughs> เอ้าว่าบ่มีแร่เขาก็มีอยู่ตัวนี้ทำไมเขามีตรงปีกเนาะ ช่วงท้ายๆเรือเขาไม่มีนะช่วงท้ายเรือตัวนู้นนะครับเป็นแร่แบบไฟฟ้า ส่วนอันนี้เขาก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดา <laughs> เขาก็มีอยู่คือกันตัวนี้โอ้ใช้แบบผสมเนาะระหว่างแร่ไฟฟ้ากับแร่ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวไปเบิงมองพุ่นนะฮะมอง แผนู้นผมก็พาไปดูข้างในแล้วเนาะ ตอนแรกๆนะฮะพาไปดูภายใน กล้องอาจจะสั่นนะเพราะว่าผมถือกล้องแล้วก็เดินไปด้วย กล้องของผมเนี่ยมันไม่มีระบบเขาเรียกว่าอะไรป้องกันการสั่นสะเทือนเนาะบ่คือกล้องโทรศัพท์ราคาแพงนะฮะกล้องราคาแพงคือเขาผมก็ใช้กล้องราคาถูกๆนี่แหละ ผ่อนเอานะผ่อนเอา <laughs> ต้นทุนหน่อยก็ประมาณนั้นแหละโน้ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆแล้วกัน มันอันตรายนะครับเขากั้นอาณาเขตไว้นะเขากางอาณาเขตไว้นะครับ อาณาเขตเวท <laughs> ว่าบ่ให้เขาไปเด้ออันตรายว่าสัตว์เดี๋ยวสิซูมเข้าไป แผลน้อยๆครับแผลน้อยๆบ่ใหญ่แต่ก็ งานคุณภาพคือกันเด้ว่าซั่น งานหินคือกันนะ งานหิน เพราะว่าเป็นงานใต้แนวน้ำครับ ก็เรียกว่างานหินพอสมควร อ่ะ แค่นี้แล้วกันเนาะ เอามาฝากพี่น้องนะครับ พี่น้อง FC คลิปแรกเนาะ หลังสงกรานต์ สงกรานต์ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะ ดูคลิปผมก็ย้อนๆ ไปดูเนาะ ผมไปไหน <laughs> วันสงกรานต์นะ ไม่ได้กลับบ้านนะ ไม่ได้กลับบ้าน ไม่มีตังค์ พูดง่ายๆ ทำงานมาก็ไม่มีตังค์ ไม่ได้กลับบ้านไม่อะไร แล้วมันน่าเบื่อเนาะ กลับบ้านสงกรานต์คนเยอะแยะ อู้ รถตรงรถติดอะไรปัญหามันเยอะนะครับ ไปแทนที่จะได้ไปสนุกแล้วต้องขาไปก็ต้องห่วงกังวลเรื่องรถติด ขากลับก็ต้องห่วงกังวลเรื่องรถติด บวกลบคูณหารเรื่องความสนุก เวลากลับบ้านแล้วก็ไม่ได้อะไรเนาะ ไม่ได้อะไร ผมก็เลย อ่ะ อยู่ช็อปแล้วกัน ว่างั้นนอนเฝ้าช็อปก็มีกิจกรรมทำอยู่เนาะ วันสองวันประมาณนั้นแหละ ก็ไปเบิ่งเอา ผมถ่ายคลิปลงไปแล้วล่ะ <laughs> ไปย้อนดูกันได้นะครับ ว่าผมไปทำอะไรเนาะ เป็นกิจกรรมงานบุญประมาณนั้นแหละ <laughs> งานบุญใหญ่ อ่ะ แค่นี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ทำงานด้วยความปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกสาขาอาชีพเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง สวัสดีครับ